เศษ สิบห้า ส่วน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชีวิตไม่ง่ายของนางร้ายเลเวล เก้าสิบเก้า เล่ม ห้า แรงดีบวกยูมิเอล่าที่เข้ามาในเมืองหลวงเพราะโดนหลอกมาตัดชุดแต่งงานต้องเข้ามาพัวพันกับกลุ่มขุนนางฝ่ายหัวรุนแรงและฝ่ายประนีประนอมอีกครั้ง ซึ่งเธอก็ไม่สามารถปฏิเสธได้เพราะไม่อยากทำให้เอเลนอร่าต้องผิดหวัง เนื้อเรื่องในเล่มนี้จะเป็นการเปิดเผยถึงเรื่องราวต่างๆของเอเลนอร่าที่เรียกได้ว่าเธอจะเป็นนางเอกของเล่มเลยก็ว่าได้ เราจะได้เห็นถึงสิ่งต่างๆมากมายของเธอทั้งความสามารถความน่ารักความไร้เดียงสาตลอดจนความเอาแต่ใจแบบเด็กๆจนอดที่จะเผลออดใจชอบไม่ได้เลยจึงถือว่าเป็นนางร้ายอีกคน ที่มีเสน่ห์ไม่แพ้ใครเลยครับมีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไปเพื่อเร่งสร้างสถานที่แต่งงานให้ทันตามกำหนดจึงต้องการใช้ไม้เป็นจำนวนมาก ยูมิเอล่านางเอกที่อยู่ว่างๆจึงรับหน้าที่เดินทางไปยังเขตอาเคียมที่อยู่ด้านข้างซึ่งมีไม้มากมายและสมาคมการค้าอาคิดที่รับผิดชอบก่อสร้างสถานที่จัดงานแต่งงานของเธอ ซึ่งในระหว่างขนไม้ยูมิเอล่าที่แบกท่อนซุงแทบจะทำร้ายผู้รับผิดชอบสมาคมการค้าประจำเขตอาเคียมจากการหมุนตัวไปพูดคุยหรือขอโทษอีกฝ่ายก่อนจะขนท่อนซุงไปกลับเขตดอบเนสจนเสร็จสิ้นด้วยตัวคนเดียว ยูมิเอล่าได้คุยกับแพทริกพระเอกถึงการสร้างเครื่องป้องกันที่มีทั้งลวดไฮบังเกอร์และฟังก์ชันปลดเกาะจึงถูกแพทริกหลอกพามายังเมืองหลวงในเขตขุนนางเพื่อมาตัดชุดแต่งงานแทนโดยมีเอเลนอร่าเพื่อนนางเอก รับผิดชอบพาไปร้านตัดชุดและพยายามควบคุมตัวยูมิเอล่าที่เบื่อหน่ายคิดว่ากำลังโดนสาปโดยไม่ยอมให้หลบหนีไปไหนแต่พอยูมิเอล่าได้ส่องกระจกดูตัวเองในชุดเจ้าสาวกับเผลอหลงไหลโดยไม่รู้ตัว ถึงกับขอให้เอเลนอร่าแสดงบทเจ้าบ่าวช่วยเปิดผ้าคลุมหน้าให้หน่อยตอนขากลับเอเลนอร่าที่เข้ามาในเขตขุนนางได้คิดถึงโดโรเทียอาเคียมที่เป็นบุตรสาวตระกูลเขาขุนนางท้องถิ่นที่อยู่ฝ่ายหัวรุนแรงจึงอยากไปเยี่ยมเพราะไม่ว่าจะส่งจดหมายไปกี่ครั้งก็ไม่ได้รับการตอบกลับ ยูมิเอล่าจึงตามไปด้วยแต่ทั้งสองก็ไม่ได้รับอนุญาตจากยามเฝ้าประตูให้เข้าไปหาโดโรเทียจึงได้แต่กลับไปเพื่อปลอบใจเอเลนอร่ายูมิเอล่าจึงยอมไปร้านขายของชนชั้นสูงที่เธอไม่ชอบเป็นเพื่อนเอเลนอร่า ทำให้ยูมิเอล่าโดนเอเลนอร่าลากเข้าไปในร้านน้ำหอม จนได้รู้ว่าเอเลนอร่านอกจากจะเป็นกูรูผู้เชี่ยวชาญน้ำหอมที่คำวิจารณ์และคำแนะนำของเธอจะส่งผลต่อยอดขายน้ำหอมแล้ว เธอยังมีน้ำหอมในแบรนด์ของตัวเอง จนทำเงินมหาศาลมากกว่าที่ยูมิเอล่าลงดันเจี้ยนเสียอีก เพียงแต่เงินจำนวนนั้นเอเลนอร่าได้บริจาคให้กับทางโบสถ์ไปหมด ตอนกลางคืนยูมิเอล่าที่อดใจไม่ไหวถึงการจะไปทำเครื่องป้องกันในวันพรุ่งนี้ ถึงกับบุกไปยังห้องนอนขึ้นคร่อมแพทริกด้วยความร้อนใจ จนทำเอาแพทริกเข้าใจผิดคิดว่าเธออยากมีอะไรกัน ก่อนจะรู้ความจริงทำเขาอดผิดหวังไม่ได้ก่อนจะพูดคุยกันจึงรู้ว่าสาเหตุที่แพทริก ไม่ได้ไปในวันนี้ด้วยเพราะกำลังพยายามปรับความเข้าใจกับพ่อแม่ของยูมิเอล่าอยู่แต่ไม่เป็นผลสำเร็จซึ่งยูมิเอล่าก็พอเดาได้จากนิสัยพ่อแม่ของเธอแต่เธอกลับไม่รู้สึกเศร้าอะไรเพราะเธอมีครอบครัวอยู่ ทำเอาแพทริกอดดีใจไม่ได้ที่คิดว่าเป็นตนก่อนจะผิดหวังอีกครั้งเมื่อยูมิเอล่าหมายถึงริวมังกรดำแต่วันต่อมาเควินพ่อบ้านตระกูลอาเคียม ได้มาหาแล้วร้องดังดังถึงโดโรเทียต้องการเชิญยูมิเอล่าและเอเลนอร่าไปพบทำให้เอเลนอร่าอยากไปทันทีแต่ยูมิเอล่าที่เดาได้ว่าท่านเขาอาเคียมต้องการพบเธอเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง ทำให้เธอจำเป็นต้องไปด้วยในวันพรุ่งนี้ส่วนวันนี้พวกเธอจะไปร้านทำอุปกรณ์แพทริกจึงตามไปอีกคนเพื่อคอยช่วยเหลือเมื่อร้านทำอุปกรณ์ไม่สามารถสร้างอุปกรณ์ตามที่ยูมิเอล่าต้องการได้ เธอที่มีเวลาช่วงบ่ายเหลือจึงจำใจต้องไปคฤหาสน์ตระกูลอาเคียมเอเลนอร่าได้ลากยูมิเอล่าไปพบโดโรเทียที่มีความชอบในตุ๊กตาถึงขั้นทำตุ๊กตาเองส่วนยูมิเอล่าที่ในชาติก่อนชอบต่อกันพลา จึงทำให้ทั้งยูมิเอล่าและโดโรเทียคุยกันรู้เรื่องและถูกคอถึงแม้จะพูดกันถึงสิ่งที่ชอบคนละอย่างก็ตามเมื่อยูมิเอล่าเห็นว่าโดโรเทียไม่มีปัญหาอะไรเธอจึงวางใจให้เอเลนอร่าอยู่กับโดโรเทียตามลำพังก่อนจะไปหาแพทริกที่รออยู่เพื่อไปพบท่านเขาพอได้พบท่านเขาที่คิดขอร้องอะไรบางอย่างยูมิเอล่ากับปฏิเสธทันทีโดยไม่รอฟังอะไร ซึ่งท่านเขาก็ยอมรับและคิดถอดใจแต่กับโดนเควินกดดันจนต้องพูดสิ่งที่อยากขอร้องออกมาคืออยากให้ช่วยรักษาตำแหน่งของเจ้ากระทรวงพิทักษ์อาณาจักรซึ่งเป็นตำแหน่งลอยๆที่ไม่มีอำนาจใดๆไว้ แต่ก่อนที่ยูมิเอล่าจะปฏิเสธอีกครั้ง เควินที่แอบไปพาตัวเอเลนอร่ามาฟังและอาศัยความต้องการช่วยเหลือเพื่อนของเอเลนอร่าขอให้ยูมิเอล่าช่วยตระกูลอาเคียม ซึ่งยูมิเอล่าที่เห็นเอเลนอร่ามีท่าทีเศร้าๆก็รับปากทันทีโดยไม่สนใจอะไร วันรุ่งขึ้นยูมิเอล่าแพทริกและเอเลนอร่าได้เข้าไปในวังเพื่อมาพบมาควิสพลายนันเจ้ากระทรวงการคลังที่ต้องการปลดท่านเขา ซึ่งมาควิสก็พูดถึงการช่วยเหลือของยูมิเอล่าที่แม้จะทำตามความต้องการของเอเลนอร่าจะเป็นการสนับสนุนขุนนางฝ่ายหัวรุนแรงและเป็นการดึงยูมิเอล่าเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมืองทำให้ทั้งยูมิเอล่าและเอเลนอร่าลำบากใจ อีกทั้งมาควิสที่มีท่าทางเป็นคุณปู่แสนดีก็ให้ความเข้าใจทั้งยูมิเอล่าและเอเลนอร่าจึงทำให้ทั้งสองถอดใจแต่เอเลนอร่ายังคงเศร้าๆอยู่ที่ไม่สามารถช่วยตระกูลของโดโรเทียได้ แต่สิ่งที่คาดคิดไม่ถึงก็คือวันรุ่งขึ้นเอ็ดวินองค์ชายรองที่เป็นห่วงเอเลนอร่าเมื่อเอเลนอร่าไม่ยอมออกมาพบจึงได้พูดให้ยูมิเอล่าวางมือจากการช่วยเหลือตระกูลอาเคียมเพราะคิดว่า เธอที่ไม่สนใจไม่ควรจะยุ่งเกี่ยวกับอำนาจทางการเมืองก่อนยูมิเอล่าจะบอกให้เอ็ดวินทราบว่าเธอช่วยเหลือเพราะเอเลนอร่าขอร้องทำให้เอ็ดวินทราบว่าเขาโดนมาควิสหลอกให้อาศัยความรักที่เอเลนอร่ามีต่อเขา ให้ขอให้เธอเลิกช่วยเหลือตระกูลอาเคียมจึงรู้สึกผิดที่โดนหลอกทำให้เอ็ดวินถอดใจจนไม่อยากจะเป็นองค์ชายอีกแต่เอเลนอร่าที่แอบฟังอยู่กับโผล่ออกมาร้องตะโกนเกลียดเอ็ดวินที่ถอดใจง่ายๆทั้งๆที่เป็นคนที่มีความพยายามและคิดจะทำเพื่อคนอื่นมากมายก่อนจะวิ่งหนีออกไปทำให้ยูมิเอล่าต้องตามไปปลอบใจเอเลนอร่าที่ไปหลบอยู่ในตู้เสื้อผ้าจนเธอตัดสินใจจะไปร่วมงานเลี้ยงเพื่อประกาศสงครามกับมาควิส โดยมีเอเลนอร่าที่ปรับอารมณ์ได้แล้วช่วยเลือกชุดเดรสให้เธออย่างสนุกสนาน พอไปร่วมงานเลี้ยงยูมิเอล่าได้ไปพูดกับมาควิสตรงๆให้ยกเลิกการถอดถอนตำแหน่งของท่านเขา ทำให้เธอกลายเป็นจุดสนใจของขุนนางฝ่ายหัวรุนแรงที่ต้องการจะดันเธอเป็นหัวหน้าแทนดยุคฮิโรสพ่อเอเลนอร่าซึ่งเป็นสิ่งที่มาควิสต้องการ เพราะถ้าได้คนที่ไร้ความทะเยอทะยานอย่างยูมิเอล่าเป็นหัวหน้าฝ่ายหัวรุนแรงก็จะเป็นสิ่งที่ดีต่อฝ่ายประนีประนอมแต่ยังดีที่แพทริกช่วยเข้ามาแก้ไขสถานการณ์โดยแกล้งทำแก้วไวน์ตก แต่ยูมิเอล่าที่เสียดายกับรีบก้มลงไปดื่มไวน์ก่อนที่จะหกแทน แพทริกจึงฉวยจังหวะที่เธอเมาเขาจึงเปลี่ยนเป็นพายูมิเอล่าที่เมาออกไปแทนที่จะเป็นเสื้อผ้าเลอะ พอส่งยูมิเอล่ากลับไปแล้วแพทริกจึงรอคุยกับมาควิส เพื่อหลอกอีกฝ่ายให้เข้าใจผิดคิดว่าเขายอมแต่งงานกับยูมิเอล่าเพราะหวังอำนาจทำให้มาควิสยิ่งพอใจเพราะจะได้จัดการกับพวกฝ่ายหัวรุนแรงได้ง่ายขึ้น พอกลับมาแพทริกได้มาคุยกับยูมิเอล่าที่นอนรออยู่บนหลังคา ทั้งสองจึงเลือกจะให้ท่านเขายอมตัดใจแทนเพื่อไม่ให้ยูมิเอล่าต้องยุ่งเกี่ยวกับพวกฝ่ายหัวรุนแรง วันรุ่งขึ้นก่อนจะเข้าประชุมยูมิเอล่าได้ไปพบท่านเขาที่คฤหาสน์เพื่อขอให้อีกฝ่ายตัดใจ ซึ่งในระหว่างพูดคุยโดโรเทียได้เข้ามาขอให้ท่านเขาตัดใจเช่นกันทำให้รู้ว่าสาเหตุที่ท่านเขายังต้องการรักษาตำแหน่งเพื่อลูกชายและลูกสาวในขณะที่โดโรเทียก็เลือกที่จะนิ่งเงียบมาตลอดเพราะคิดว่า ท่านเขาต้องการรักษาตำแหน่งไว้ตามความต้องการของตนเองทำให้ทั้งคู่รู้ว่าแท้จริงแล้วทุกคนในตระกูลไม่มีใครต้องการอยากรักษาตำแหน่งไว้เลยเพียงแต่ไม่มีใครยอมพูดออกมาเท่านั้น โดยมีเควินเป็นคนผลักดันเรื่องต่างๆเพื่อให้ท่านเขาและโดโรเทียได้พูดถึงความต้องการของตนออกมา เรื่องจึงจบลงด้วยดีเมื่อตระกูลอาเคียมตัดสินใจกลับไปยังเขตปกครองที่มีทั้งไม้มากมายและเป็นเจ้าของสมาคมการค้าอาคิดถึงแม้ยูมิเอล่าจะรู้สึกเหมือนโดนเควินหลอกใช้อยู่ก็ตามการประชุมในตอนบ่ายเมื่อมาควิสได้เสนอการปลดตำแหน่งเจ้ากระทรวงพิทักษ์อาณาจักรของท่านเขาในขณะที่ใครๆรอให้ยูมิเอล่าออกปากขัดขวาง ท่านเขากับยอมรับการปลดตำแหน่งอย่างง่ายๆทำให้มาควิสไม่พอใจยกเรื่องที่ยูมิเอล่าให้เอเลนอร่า อาศัยอยู่ในเขตปกครองเพื่อที่จะดันเธอให้กลายเป็นผู้นำฝ่ายหัวรุนแรงแต่ยูมิเอล่ากับแก้ตัวว่า เป็นเพียงคนหน้าเหมือนที่เธอเก็บมาจากใต้สะพานเท่านั้น จึงทำให้มาควิสไม่พอใจก่อนที่เอ็ดวินจะออกมารับรองคำพูดของยูมิเอล่าอีกคนสร้างความเจ็บใจให้กับมาควิสแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ทุกคนจึงหารือกับพระราชาเรื่องเจ้ากระทรวงพิทักษ์อาณาจักรคนใหม่ แต่ในระหว่างนั้นเองกับทำให้ยูมิเอล่าฉุกใจคิดว่า กระทรวงพิทักษ์อาณาจักรน่าจะคือกระทรวงเก็บเลเวลทำให้เธอกดดันคนต่างๆว่า ใครเป็นเจ้ากระทรวงกันแน่หรือมีกระทรวงเก็บเลเวลจริงหรือเปล่าจนการประชุมขุนนางต้องเลิกไปหลังการประชุมจบพระราชาได้เรียกยูมิเอล่ามาควิสและท่านเขามาดื่มน้ำชาเพื่อปรับความเข้าใจกัน มาร์ควิสยังคงไม่พอใจที่ไม่สามารถดึงยูมิเอล่ามาเป็นหัวหน้าฝ่ายหัวรุนแรงได้ตามแผน พระราชาจึงบอกว่ากระทรวงคลังคือกระทรวงเก็บเวทมนต์ ทำให้ยูมิเอล่าที่กระตือรือร้นหมายจะลากมาควิสที่เป็นเจ้ากระทรวงให้ไปเก็บเลเวลจนถึงเลเวล เก้าสิบเก้า เลยทีเดียว ทำให้มาร์ควิสหวาดกลัวจนเลิกคิดที่จะยุ่งเกี่ยวกับยูมิเอล่าก่อนที่แพทริกจะรีบมาพายูมิเอล่าออกไป ยูมิเอล่าที่เข้าใจถึงความรักของพ่อแม่ลูกที่มีต่อกันจึงอยากกลับไปปรับความสัมพันธ์กับพ่อแม่ของเธอด้วยการทำตัวเป็นเด็กทารกให้แม่ป้อนนมและนอนดิ้นไปดิ้นมาเหมือนเด็กจนทำให้ทั้งสองตกใจและหวาดกลัว ก่อนที่แพทริกจะมาหยุดเธอไว้จนพ่อแม่ของยูมิเอล่ารู้สึกดีใจที่แพทริกมาช่วยชีวิตไว้จึงมีความรู้สึกดีๆต่อเขา ระหว่างเดินทางกลับเอ็ดวินได้วิ่งติดตามมาเพื่อจะขอพูดคุยกับเอเลนอร่า แต่เอเลนอร่ากับยังไม่ยอมออกมาพบเขาเอ็ดวินที่วิ่งตามรถม้าไม่ทันจึงร้องตะโกนขอบคุณเธอที่ทำให้เขานึกถึงสิ่งที่อยากทำออกก่อนที่เอเลนอร่าจะตะโกนตอบไปว่าเธอไม่ได้เกลียดเอ็ดวินแต่เอเลนอร่าที่ไม่แน่ใจว่า เขาจะได้ยินคำตอบเธอหรือเปล่าจึงหันไปถามยูมิเอล่ายูมิเอล่าจึงบอกว่าเอ็ดวินน่าจะไล่ตามจนกว่าจะได้คำตอบแหละก่อนที่เอเลนอร่าจะนึกถึงสิ่งต่างๆมากมายที่รอคอยให้เธอทำอยู่ที่เขตด็อกเนสอย่างสนุกสนาน พิเศษหนึ่งยูมิเอล่าที่เอาเกมโอเทโรที่โลกนี้ไม่มีมาชวนเอเลนอราเล่นซึ่งผลคือยูมิเอล่าสามารถชนะเอเลนอราได้อย่างง่ายดาย แต่ถึงจะเล่นไปหลายตาเอเลนอราก็ยังไม่รู้สึกสนุกกับมัน ทำให้ยูมิเอล่าต้องยกเลิกความคิดที่จะสร้างเกมใหม่ๆขึ้นมา